สภาพอากาศวันที่ 28 พฤหัสในซอยบ้าน น้ำขึ้นอีกแล้ว สูงๆ เรียกใบหมันมาเลย น้ำขึ้น นี่ค่ะ ขึ้นเยอะเลยวันนี้ เมื่อคืนก็ประมาณนี้ แต่วันนี้ดูท่าจะเยอะกว่า ในซอย ตอนเย็นเด็กจะเยอะเลยค่ะ วันนี้เด็กไปเรียนแต่ของลูกปิดเทอม นู่นจ้ะได้ครับ ถ้าข้างในนู้นก็จะมีเหมือนกันเยอะเหมือนกัน เอ้ยยงไม่มอแหละเดี๋ยวทำดีไปเล่นอะไรทางนั้นน่ะ เดี๋ยวโดนหัวกันไม่เอาไม่เอา แดดออกแป๊บนึงค่ะ แดดออกแป๊บนึงแล้วก็แดดหมด แดดออกแป๊บนึงแล้วก็หมดนี่ค่ะ อยู่ 2-3 คนนี่ค่ะ นั้นถ่ายไม่ได้เพราะไม่ได้ใส่เสื้อ น้องถอดเสื้อ ก็เลยไม่ถ่ายให้ติด ได้ยินแค่เสียงค่ะ 3 คนเขา 1 2 3 นั่น น้องถอดเสื้อเมื่อกี้ <laughs> ก็เลยไม่ถ่าย นะคะ นี่ค่ะ หน้าบ้าน เยอะค่ะ เยอะ เหมือน เยอะ เหมือนเมื่อคืน เมื่อคืนนี่เยอะเลย เมื่อคืนนี้ก็คือ นี่ค่ะ หน้าบ้านถึงตรงนี้เลย เฮ้ย ไม่เตะน้ำมาเลยลูก น้ำจะโดนโทรศัพท์หมี มอแหละ ไม่มอแหละเด้ นี่ค่ะ ขอเล่นค่ะ สุดท้ายก็เล่นจนได้ ก็ให้เล่นไปก่อน แต่คือตรงนี้ไม่เป็นอะไรค่ะ ไม่อันตราย เพราะในซอยบ้าน จะซอยตัน ไม่อันตราย เพราะว่าน้ำมันไม่ลึก มันเป็นซอยตันในบ้าน เด็กก็เล่นได้ ไม่นอนลูก นู่นค่ะ อีกคนหนึ่ง มุมโน้น คนละมุมค่ะ เรียนอยู่ที่เดียวกันค่ะ โรงเรียนปิด สั่งปิดด่วน น้ำท่วม <laughs> อีกคนไม่ได้ใส่เสื้อค่ะ ก็เลยไม่ถ่ายให้ติดเท่าไหร่ ได้ยินแค่เสียง เอมอนแหละลูก นี่ค่ะ สภาพอากาศ ทำดีไม่วิ่งไง นี่ค่ะ สองคนเขา ตอนแรกไม่เปียกกันหรอกค่ะ ตอนแรก เฮ้ ตอนแรกไม่เปียกค่ะ เดินแบบว่าดึงขากางเกงกันกลัวจะเปียก สุดท้ายก็สภาพอย่างที่เห็นค่ะ ทั้งสองคน เปียกเรียบร้อย ลุกครับ ลุก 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 ต่อเซ ไม่นอนแบบนั้น สุดท้ายก็เปียกค่ะ ทั้งสองคน ทำเป็นแบบว่าวางฟอร์มก่อน <laughs> วางฟอร์มว่าไม่ให้เปียก ไม่ให้เปียก ดึงขากางเกง แต่ตอนนี้ฟอร์มหายหมดแล้ว นู่นค่ะ คู่หูเขาสองคน <laughs> ไปแล้วจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ